ไปเลยที่จังหวัดกระบี่นะครับส่วนราชการจังหวัดกระบี่รวมเป็นเจ้าภาพในการประกอบพิธีกรรมนะครับสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ โดยเมื่อแรกวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาจังหวัดกระบี่รวมคณะสงฆ์จังหวัดกระบี่ครับประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศถวายเป็นพระกุศลนะครับแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณองค์ทุ่งชั้นล่างนะครับพระอุโบสถแก้วกูวารารามพระรามหลวงนะครับโดยมีพันเอกประธานตลับทองครับรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภายในนะครับจังหวัดกระบี่ครับฝ่ายทหารเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ครับมีพระศรีรัตนสุธีเจ้าคณะอำเภอลำทับผู้ช่วยเจ้าวัดวัดแก้วโกวารามพระรามหลวงนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีพระสงฆ์นะครับสี่รูปทั่วไปธรรมมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงกลาโหมสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงการคลังกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงวัฒนธรรมหน่วยงานสังกัดกระทรวงพาณิชย์ในจังหวัดกระบี่นะครับเราเป็นเจ้าภาพมีประชาชนร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงครับ
ค่ะทางนี้จังหวัดกระบี่รวมกับคณะสงฆ์จังหวัดกระบี่ค่ะกำหนดประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นเวลาเจ็ดวันค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะไปจนถึงวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาของทุกวันค่ะที่ห้องโถงชั้นล่างพระอุโบสถวัดแก้วโกวาราโกวาโกวารามนะคะพระอารามหลวงตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะโดยขอให้หน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจค่ะหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพในแต่ละวันจึงขอเชิญชวนข้าราชการและก็ประชาชนทุกหมู่เหล่าค่ะเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะสำหรับการแต่งกายข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจค่ะก็เป็นชุดปกติข้าวไว้ถูกภาคเอกชนประชาชนก็ไว้เป็นชุดสุภาพไว้ทุกนั่นเองค่ะ